สวัสดีค่ะ แสงเดือนเกิดวิกุล SAO UDON in SWISS ค่ะ หลังจากเช้านี้นะคะ เราไปได้ไข่สดๆ มาจากฟาร์มค่ะ SAO UDON in SWISS ก็เลยอยากจะทำเมนูไข่ง่ายๆค่ะวันนี้ มาดูกันค่ะว่า SAO UDON in SWISS ทำอะไร ในส่วนผสมของเรานะคะก็จะมีไข่ค่ะ วันนี้ใช้ไข่สองฟองค่ะ แล้วก็จะมีเห็ดหูหนู แครอท หอมหัวใหญ่ ชอยซุ่ม แล้วก็กุ้งสองตัวค่ะ คืออยากจะทำเมนูอะไรก็ได้ง่ายๆค่ะ ที่ตัวเองอยากทานค่ะ มาชมกันค่ะ ว่าจะมีหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ตอกไข่เลยค่ะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปค่ะ เติมน้ำค่ะ น้ำสะอาดนะคะ จากก๊อกค่ะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เห็นหน้าตาสีสันแล้วนะคะ แล้วก็ SAO UDON in SWISS จะนำไป ไปต้มค่ะ ให้สุกนั่นเองนะคะ เราจะใช้ความร้อนด้วยการต้มค่ะ ในการทำให้สุกค่ะ ให้ดูหน้าตาไข่ค่ะ SAO UDON in SWISS จะใช้ปูยองนะคะ หรือว่าเป็นซุปสำเร็จรูปค่ะ ใส่ลงไปสักหนึ่งช้อนกาแฟค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ อันนี้เป็นรสผักนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อเพิ่มความเค็มค่ะ คนให้ละลายค่ะ ให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นก็รอสักพักหนึ่งค่ะ มารอดูกันค่ะ ว่าไข่ตุ๋นของ SAO UDON in SWISS จะมีหน้าตาเป็นยังไงค่ะ วันนี้อยากทานเมนูไข่ค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ตั้งไฟค่ะ รอให้เดือดแล้วก็รอให้สุกค่ะ ใจเย็นๆนะคะ โอ้ ซุปไข่ของ SAO UDON in SWISS หน้าตาแบบนี้นี่เองค่ะ คืออยากจะทานร้อนๆนะคะ ก็เลยคิดว่าจะทำไข่ตุ๋นนะคะ ก็ทำแบบที่ตัวเองชอบล่ะค่ะ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ เมนูไข่ง่ายๆค่ะ ใส่กระเทียมเจียวลงไปค่ะ เป็นอันสิ้นสุดค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตักทานแล้วร้อนได้เลยจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ มาจ้า มาทานไข่ตุ๋นกับ SAO UDON in Swiss ค่ะ เมนูไข่ง่ายๆสำหรับวันหยุดวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ